หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะและ
สวัสดีค่ะ
Bit Grace ค่ะ
และและบิดแมงมุมค่ะ
กลับมากันอีกครั้งนะคะกับ Special Content BGPU X Nikon Episode สอง ค่ะ
นี
แล้ววันนี้เราสองคนอยู่กันที่
่
BGPU Training Center
นี่เลยนะคะ ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมล่ะคะว่าพวกเรามาที่นี่ทำไมนะคะ พวกเราก็เป็นหนูจำไม่เหมือนเดิมค่ะ
ใช่
อยากรู้ค่ะว่าเวลาถ่ายทำนะคะ ภาพเปิดตัวนักฟุตบอลหรือว่าวิดีโอเปิดตัวนักฟุตบอลเนี่ยค่ะเขาทำกันยังไงบ้างอย่างนี้อืม
พวกเราสงสัยกันแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าคนที่จะให้คำตอบดีที่สุดเลยก็เป็นพี่ๆช่างภาพ
อืม
BGPU Media เท่านั้นนะคะ
ใช่เลยค่ะ
วันนี้เราสองคนก็เลยมาบุกรังเขากันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเจอพี่ๆกันเลยค่ะ
ไปกันเล ย
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เกมนะคะ ช่างภาพประจำสโมสร BGPU ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะพี่เกม
ครับยินดีครับ
ค่ะก่อนอื่นต้องขอบพระคุณพี่เกมมากๆเลยนะคะที่มาร่วมรายการกับเราสองคนค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ ครับ ครับผม
ค่ะนะคะ ทีนี้ค่ะพี่เกมค่ะ เราอยากรู้ว่าภาพสวยๆค่ะ มีขั้นตอนที่ไปที่มาเป็นยังไงบ้างคะ
อื ม
อ๋อก็ถ้าเป็นภาพเปิดตัวครับ
ค่ะ
ช่วงแรกเราจะรู้ว่าอ่านักกีฬาคนเนี้ยเป็นใครเราก็จะมาหาข้อมูลเขาว่าจุดเด่นเขาเป็นยังไงมีอะไรที่เป็นจุดืเด่นของเขาแล้วเราก็มาเตรียมเทคนิคในการถ่ายว่าเราจะใช้เทคนิคอะไรที่
อ ม
ค่ะ
มันเหมาะสมกับเขารูปแบบไหนสถานที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับไฟอุปกรณ์อะไรยังไงเราก็จะเตรียมตัวตรงนี้ครับ
อื ม แล้วอย่างนี้ใช้อุปกรณ์จาก Nikon หมดเลยหรือเปล่าคะในการถ่าย
ทุกภาพครับ
อ่า
ที่สโมสรบีจีใช้ถ่ายก็จะเป็นจากนิคอนทั้งหมด
อืม อย่างนี้ให้พี่เกมยกตัวอย่างแบบว่าตัวที่ใช้บ่อยที่สุดหน่อยค่ะ
ถ้าถ้าช่วงนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับอ่าเป็น
อืม
แซด เก้า ครับผม
อ๋
อ๋อ ตัวนี้
ที่ใช่
อ
เลย
ครับแล้วก็เป็นตัวตัวท็อปของเขาณเวลานี้
มีตัวนี้แล้วตัวไหนที่แบบว่าใช้ใช้บ่อยรองจากนี้อีกไหมคะ
ก็จะมี แซด แปด ครับที่ที่จะมีทีมงานช่วยกันแบ่งกันใช้อะไรเงี้ยครับก็คือจะวนกันไปใช้ในแต่ละงานแต่ละสถานที่ครับ
อืม
ค่ะ ภาพสวยเยอะขนาดนี้ค่ะ
อืม
อยากให้พี่เกมช่วยเลือกมาสักหนึ่งเซตหนึ่งภาพได้ไหมคะ
อ่า
ที่เรารู้สึกว่าอุ๊ยเซตนี้สวย
อ่า
มีที่ไปที่มาแล้วก็ขั้นตอนการใช้หรือว่าใช้อุปกรณ์ตัวไหนบ้างในการ
อ่
อ่าอันนี้ก็จะเป็น
ถ่าย
า
ภาพนี้เลยครับเตรียมไว้แล้ว
อ่
โอ
อ่าภาพของศิ
า
้ค่ะ
วกรครับตอนเปิดตอนเปิดตัวช่วงแรก
อ่
สวย
ช่วง
า
มากค่ะ
ครับผมอันนี้ต้องบอกว่าโชคดีด้วยวันที่ถ่ายครับ
ค่ะ
อื
อ่ามันมีฝนมันมีฝนมาเลยทำให้ท้องฟ้ามันดูแบบมืดดูดำดูอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบทำให้มีภาพเนี่ยมันดูแบบมีอะไรขึ้น
ม อื ม
เนาะ mood tone ที่ดูมีพลังมากเลย
มา ใช่ใช่ครับอันนี้จะใช้แบบเทคนิค
โอ้
slow sync flash ครับมันก็เลยจะเป็นภาพแบบดูแบบมีการ
อืม
movement มีการเคลื่อนไหวนิด
ค่ะ
อ
นึงครับ
อุปกรณ์ที่ใช้ถ่ายมีตั้งอยู่ตรงนี้ไหมคะ
ืม
ก็นี่ครับจะเป็นตัวนี้ครับใช่
อ๋อตัวนี้เลยเหรอคะ
ตรงนี้เป็นหลักเลยอุ้ยภาพสวยมาก
ใช่แล้วก็เป็นเลนส์เลนส์ตัวนี้ครับ
คือถ้าใครอยากได้ภาพแนวนี้เนี่ยก็คือตัวนี้ถ่ายออกมาจะดีที่สุดใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ อืม
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ เราอยากรู้ว่าถ้าแบบฤดูกาลก่อนๆหรือปีก่อนๆนะคะ
อ่า
อ่า
มีมีเซตไหนที่แบบว่าอยากจะนำเสนอหรือภูมิใจไหมคะภูมิใจนำเสนอไหม
ก็ก็มีถ้าแบบที่ที่ชอบเลยก็มีสารัชสารัช
ค่ะ
อยู่เย็นครับ
อ๋อพี่
อื
อ่าใช่มี
ตัง
ม
Tunez นะครับผมมีเดียโก้แล้วก็มีถ้ามีเจริญศักดิ์ตอนที่เป็นครั้งแรกรอบแรกที่เขาเขา
ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
มา
ขอบคุณพี่เกมมากค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า
เดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งท่านมานั่งสัมภาษณ์กับเราด้วย
ใช่คือหนูก็สงสัยว่าเนี่ยอย่างของพี่เกมก็จะเป็นภาพใช่ไหมคะภาพนิ่ง
ภาพนิ่ง
ค่ะ
ใช่ครับ
เป็นหลักเงี้ยแล้วถ้าตัววิดีโออย่างเงี้ยค่ะหนูควรจะไปถามใครคะ
ถามเดี๋ยวถามพี่เอเลยครับ
อ่าเดี๋ยวพี่เกมจะตามตัวให้ใช่ไหมคะโอ้โห
อ่า ใช่ครับผม ได้เลยครับ
โอเค
ได้เลยค่ะเดี๋ยวให้พี่เกมไปตามตัวพี่เอมาให้เราสักครู่ค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เอนะคะ ช่างภาพวิดีโอประจำสโมสร BGPU ค่ะ ยินดีต้อนรับพี่เอค่
คร
ค่ะต้องขั
ะ
บ
อบคุณพี่เอด้วยนะคะที่ให้
ครับ
ค่ะ
เกียรติมาร่วมรายการกับเราสองคนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
วันนี้เราจะรบกวนเวลาของพี่เอไม่นานนะคะ
อืม
เราอยากรู้ว่าการเอ่อถ่ายภาพวิดีโออย่างเงี้ยค่ะใช้
อ่
ครับ
อุปกรณ์อะไรบ้างคะ
า
อ่าเราก็ใช้อุปกรณ์ของ
ใช่ค่ะ
Nikon เนี่ยครับเป็นหลักเลย
อ๋อ ที่วางอยู่ทั้งหมดนี้เลย
อืม
ใช่ใช่แทบจะทุก
ใช่ไหมคะ
อืม
ตัวเลยครับ
แสดงว่าเมื่อกี้เราอยู่กับพี่เกมใช้เป็นภาพนิ่งแล้วก็สามารถใช้เป็นภาพวิดีโอได้
ครับ
อ่าใช่ก็คือเป็น
ด้วย
ได้ครับ
เซตแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทีนี้ค่ะเกรซเตรียมวิดีโอมาเกรซอยากรู้ว่าวิดีโอตัวเนี้ยนะคะ
ครับผม อ๋อ
ใช้แบบอุปกรณ์ตัวไหนบ้างนี่ค่ะตัวนี้เลย
อ๋อก็เปิดตัวเปิดตัวโอสรานนท์นะ
อืม
อ๋
ครับผม
อ๋อ
อ่า
อ
ค่ะ
ก็หลักๆก็จะใช้ แซด แปด เนี่ยแหละครับถ่าย
ตัวไหนคะตัวไหน
อืม
แซด แปดตัวนี้ครับ
ตัวนี้เลยใช่ไหมคะ
อ๋อตัวที่สอง
ครับผมตัวนี้
ตัวนี้
แล้วก็ส่วนเรื่องเลนส์อ่ะอัน
อืม
ค่ะ
นี้เราก็จะใช้เลนส์ยี่สิบสี่เจ็ดสิบกับเจ็ดสิบสองร้อยเป็นหลักครับ
ค่ะ
อ๋อ คือใช้ทั้งสองตัวเลยใช่
อืม
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็
ไหมคะ มันต่างกันยังไงคะสองตัวนี้
ระยะครับระยะเลนส์ครับ
อ๋อระยะเลนส์คือถ้า
ครับ
อืม
เป็นเป็นใกล้เราใช้
ใกล้เราใช้เจ็ดสิบสองร้อยครับครับผมแล้วก็มันจะมีในวิดีโออะครับมันจะ
ตัวนี้
ค่ะ
มีช็อตที่ insert ตัวโมเดลอะครับใกล้ๆระยะใกล้
อ๋อค่ะ
ก็จะต้องใช้เลนส์พิเศษครับเป็นเลนส์ macro ครับก็ได้รับการสนับสนุนมาจาก
อืม โอ้
Nikon เหมือนกันครับ
โอ้เป็นตัวพิเศษเลยเนาะอืม
ใช่เพราะว่าจะถ่ายได้ใกล้ระยะได้ใกล้มากจะแบบ detail จะละเอียด
อืมเพราะว่า
อ๋อ
มากครับ
ภาพเปิดตัวมีแต่คนชมเนาะมีแต่คนคอม
ใช่ ใช่
ครับ
เมนต์ว่าแบบสวยมากค่ะ
ที่สำคัญนะคะเขาบอกว่าวิดีโอตัวเนี้ยคมชัดมาก
ใช่ครับ ครับ ใช่
ทำไมมันถึงได้คมชัดขนาดนี้คะพี่
เพราะเราถ่ายด้วยระบบ สี่ เค เลยครับ
อ๋อ
ใช้ Z
อืม
แซด แปด ตัวนี้มันจะถ่าย
อืม
ด้วยระบบ สี่ เค ได้
อ๋อเพราะปกติเกรซจะเห็นเป็นเหมือน
ครับจะคมชัดมาก
Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ
อ่า
อะไรเงี้ย แต่ของเราคือเหนือขั้นไปอีก
ใช่ครับใช้ สี่ เค เลยครับแล้วก็บวกกับพลังของเลนส์
ค่ะ
macro ที่ทาง Nikon สนับสนุน
อ่
อ
มาด้วยก็
า
ืม
ทำให้ได้ภาพที่แบบชัดมากแล้วก็ใกล้มากแบบเนี้ยครับ
อืม
อ๋อ
นอกจากวิดีโอเปิดตัวแล้วอะค่ะวิดีโอตอนแบบว่าตอนซ้อมหรือตอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้อะไรคะ
ครับ อ๋อ อ๋อถ้าเกิดตอนซ้อมเราจะใช้ตัวนี้ครับ
อืมจะตัวแบบเล็กลงมาหน่อยใช่ไหมคะ
ซี หกสอง ครับครับผมมันจะกระทัดรัดกว่าสะดวกในการแบบเคลื่อนที่เร็วอะไรอย่างนี้มันจะง่ายกว่าครับแต่ว่าก็ใช้เลนส์เหมือนกันครับ
อืม อืม ก็เรียนใหญ่อยู่ดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ว่า body จะเล็กลงครับผม
ค่ะเอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็เราก็รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของภาพนิ่งแล้วก็ภาพวิดีโอกันไปเยอะแล้วค่ะ
อืม
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เอมากๆเลยนะคะที่มา
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะพี่เ
ครับขอบคุณครับ
ให้แบบความรู้นะคะ
อ
แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนรวมถึงพี่เอเนี่ยต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสำหรับ อี พี หน้าจะมีความ Exclusive อะไรมาเสิร์ฟให้อีก ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ